ถ้าจะมีสักแห่งที่จะช่วยให้เราได้ดื่มด่ำกับธรรมชาติ หมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้ คือสถานที่ที่พวกเราอยากขอพาทุกคนมาสัมผัสสักครั้งค่ะ ตลาดโอ๊ะป่อย ที่เที่ยวราชบุรีที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ของวิถีชาวกะเหรี่ยง ซึ่งคำว่าโอ๊ะป่อย เป็นภาษากะเหรี่ยงมีความหมายว่าพักผ่อน ด้วยบรรยากาศและความสุข ความอิ่มเอมใจ รวมทั้งการพักผ่อนท่ามกลางความเรียบง่าย ตลาดแห่งนี้จึงเป็นสถานที่ส่งมอบการพักผ่อน ดังชื่อโอ๊ะป่อยนั่นเอง ตลาดโอ๊ะป่อยเป็นตลาดเช้าที่เปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกา การเดินทางจากกรุงเทพมาว่าที่การอำเภอสวนผึ้งเจอสี่แยกไฟแดงให้เลี้ยวซ้ายมาประมาณ สี่ กิโลเมตร ตลาดตั้งอยู่ตรงข้ามวัดท่ามะขาม อยู่ติดกับริมแม่น้ำภาชี อีกทั้งบริเวณใกล้เคียงก็ยังมีที่พักโฮมสเตย์ แนะนำให้มาพักที่ติดใจโฮมสเตย์ ราคาหลังละ แปดร้อย บาท อยู่ห่างจากตลาดโอ๊ะป่อย หนึ่งจุดหก กิโลเมตร มาถึงตลาดโอ๊ะป่อยทั้งที ต้องห้ามพลาดกิจกรรมไฮไลท์ของที่นี่อย่างการตักบาตรพระล่องแพ โดยจะมีจุดจำหน่ายเครื่องจังหันหรือของใส่บาตรให้บริการ สิ่งของถวายพระจะบรรจุมาภายในชะลอไม้ไผ่สาน ราคาเพียงชุดละ สี่สิบเก้า บาทเท่านั้นเอง ราวๆเจ็ดโมงครึ่งก็จะมีเสียงหวูดจากผู้ใหญ่บ้านที่เป็นการส่งสัญญาณบอกว่าพระได้มาถึงแล้วเป็นภาพประเพณีวัฒนธรรมที่สวยงาม และเป็นสิริมงคลแก่ผู้มาเยือน นอกจากนี้จะได้สัมผัสกับบรรยากาศตลาดของชุมชนชาวกะเหรี่ยงที่มีเอกลักษณ์ และมีสินค้าท้องถิ่น อาหารพื้นถิ่นจำหน่ายมากมาย อิ่มบุญกันไปแล้วมาเติมความอิ่มท้องกันต่อด้วยการเดินหาของกินในตลาด ซึ่งตลาดโอ๊ะป่อยบ้านท่ามะขามมีเอกลักษณ์หนึ่งอย่างที่น่าสนใจมากๆค่ะ นั่นก็คืออาหารแบบชาติพันธุ์กะเหรี่ยงค่ะ มีทั้งข้าวแดกงา คั่วกลิ้งหมูใบขมิ้น ขนมจีนน้ำยาหยวกกล้วย และข้าวห่อกะเหรี่ยง ถือเป็นเมนูเด็ดที่ห้ามพลาด เพราะมีความสำคัญกับชาวกะเหรี่ยง มีพิธีตามความเชื่อเรียกว่าประเพณีกินข้าวห่อ ประเพณีกินข้าวห่อ หรืออั้งหมี่ถอง เป็นพิธีสู่ขวัญจัดขึ้นในช่วงเดือนเก้า ชาวกะเหรี่ยงถือว่าเดือนเก้าเป็นเดือนที่ไม่ดี บรรดาวิญญาณชั่วร้ายจะออกมาหากินและกินขวัญ ทำให้เจ็บป่วยหรืออาจจะถึงแก่ชีวิต พิธีนี้นิยมจัดขึ้นในวันขึ้น สิบห้า ค่ำ แต่ถ้าบางบ้านไม่สะดวกก็เปลี่ยนเป็นวันอื่นได้ในเดือนเก้า ในพิธีมีการต้มข้าวห่อ เลี้ยงข้าวห่อ คือข้าวเหนียวห่อเป็นกรวยและนำมาต้มให้สุกคล้ายขนมจ้าง สมัยก่อนเวลารับประทานใช้จิ้มกับน้ำผึ้ง ปัจจุบันใช้จิ้มกับมะพร้าวขูด ในวันต้มข้าวห่อนี้จะมีพิธีสู่ขวัญด้วย เริ่มด้วยการเคาะไม้เป่าแคน เพื่อให้เกิดความสนุกสนาน จากนั้นผู้เฒ่าผู้แก่ในครอบครัวจะใช้เชือกแดงผูกข้อมือให้ลูกหลานเพื่อความเป็นสิริมงคล วัตถุดิบในการทำ หนึ่ง ข้าวเหนียว สอง มะพร้าว สาม น้ำตาลปี๊บ สี่ น้ำเปล่า ห้า ใบผักหรือใบตอง หก ตอกมัดข้าวห่อ วิธีการทำ หนึ่ง เริ่มจากการห่อข้าวโดยการนำข้าวเหนียวไปแช่น้ำไว้ หก ชั่วโมง หลังจากนั้นนำข้าวเหนียวมาห่อด้วยใบตองหรือใบผักให้เป็นทรงกระบอก แล้วมัดด้วยตอกที่เตรียมไว้ แล้วนำไปต้มจนสุกใช้เวลาประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมง การทำน้ำจิ้ม การทำน้ำจิ้มโดยเริ่มจากการนำมะพร้าวมาขูดแล้วคั้นน้ำออก จากนั้นนำมาเคี่ยวกับน้ำตาลปี๊บแล้วใส่น้ำเปล่าพอประมาณ จนกว่าจะกลายเป็นสีน้ำตาลแดงสวยงาม ร้านอร่อยเด็ดห้ามพลาด ร้านครัวม่อนไข่ การเดินทางจากกรุงเทพไปร้านครัวม่อนไข่ โดยรถตู้เส้นทางหมอชิตราชบุรี เริ่มบริการเดินรถเที่ยวแรกประมาณ ห้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ราคาตั๋วโดยสารเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อคน ลงรถตู้ที่ท่ารถหน้าธนาคารออมสิน สาขาจังหวัดราชบุรี และต่อรถเมล์สายราชบุรีถึงโรงเรียนศิลป์แร่สยาม เดินขึ้นมาร้านจะอยู่ทางขวามือถึงก่อนโรงเรียนศิลป์แร่สยาม หากเป็นรถส่วนตัวก็จะเดินทางสะดวกสบายกว่า จากตลาดโอ๊ะป่อยไปครัวม่อนไข่ห่างกันเพียง สิบเก้า กิโลเมตร ครัวม่อนไข่ เป็นร้านอาหารไทยรสจัดจ้าน เปิดมามากกว่า สามสิบ ปี เปิดบริการ เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา ปิดทุกวันพุธ เน้นใช้วัตถุดิบที่หาได้ในท้องถิ่น พืชผักตามฤดูกาล ราคาไม่แพงเช่น ผักกูด สตอ หน่อไม้ เมนูแนะนำที่ห้ามพลาดเช่น ยำผักกูดทรงเครื่อง
ผักกูดราดกะทิทานคู่กับปลาทูทอดและน้ำพริกกะปิ
ยำหมูกรอบสมุนไพร ต้มยำปลาคังน้ำใส ทอดมันหัวปลี สตอผัดกะปิกุ้งสด และยังมีเมนูอีกมากมายที่รอให้ทุกคนมาลิ้มลองความอร่อย อีกทั้งยังมีของฝากให้ซื้อติดไม้ติดมือกลับบ้านไปด้วย หากมาราชบุรีก็มาตามรอยกันได้นะคะ